คันนี้คือรถยนต์ Mercedes-Benz GLC 350e 4MATIC Coupe AMG Dynamic นะครับ เป็นรถ Certify หรือรถทดลองขับปลดขายของเบนซ์เค้งหงทองแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวว่ารถคันนี้ครับน่าสนใจตรงไหนบ้างครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับ มาที่อย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟหน้าครับผมไฟหน้าตัวนี้จะเป็นแบบ digital light นะครับสว่างเขา 1.3 ล้านพิกเซลแล้วก็ส่องสว่างได้ไกล 650 เมตรนะครับผมแล้วก็ไฟเขาเนี่ยเปิดปิดให้สูงต่ำอัตโนมัติด้วยนะครับผมแล้วก็ มาในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ Star Pattern นะครับผมเป็นดาวตัวเล็กๆนะครับ ร้อยเรียงกันเป็นตาข่ายนะครับผมก็สร้างความหรูหราให้กับตัวรถยนต์คันนี้ครับและมาที่ภายในกันบ้างครับผมตอนนี้ผมอยู่ในรถแล้วนะครับผมก็รถยนต์คันนี้นะครับผมก็อย่างแรกเลยที่ผมเห็นเนี่ยก็จะเป็นตัวพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ตนะครับผมเป็น AMG Sport อย่างนี้เลยนะครับเป็น3ก้านคู่ หรือที่ลูกค้าชอบเรียกกันว่าพวงมาลัยทรงแมงปอนั่นเองนะครับก็มาพร้อมกับตัว ปุ่ม control ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมซึ่งในส่วนของตัว Multifunction Control เนี่ยตัวฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะ control ตัวหน้าจอนะครับผมส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะ control ตัวหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์นั่นเองนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ผมนั่งอยู่บนเบาะนะครับเบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังเลยนะครับผมเป็นเบาะ two-tone สีแดงตัดสลับกับสีดำนะครับผมก็ช่วยในเรื่องของความสปอร์ตหรูหรานะครับผมทำให้ เราอยู่ในรถคันนี้เราก็รู้สึกเหมือนแบบว่าได้ขับรถสปอร์ตอยู่นะครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับรถยนต์ Mercedes-Benz รุ่นใหม่ครับก็คือไฟ Ambient Light นะครับไฟ Ambient Light ของรถยนต์ Mercedes-Benz เนี่ยมีถึง 64 เฉดครับผมเราสามารถนะครับ custom ได้เลยนะครับ นี่ นะครับเราเปลี่ยนสีจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือโหมดสีเดียวนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากได้แบบ two-tone นะครับผมหรือการไล่เฉดสีเนี่ยให้เราเลือกหลากสีอย่างนี้ครับแล้วเรากดนะครับ ตัวไฟ Ambient Light เขาจะค่อยๆ เปลี่ยนเฉดสีไปตามที่เราเลือกนะครับผมซึ่งฟังก์ชันนี้มันก็ช่วยเสริมตัวสุนทรียภาพในการขับรถให้ดีมากยิ่งขึ้นครับ และนอกเหนือจากพื้นที่ผู้โดยสารด้านหน้าครับแล้วก็ตัวคนขับเนี่ย นั่งสบายแล้วนะครับผมพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังก็นั่งสบายด้วยเช่นกันนะครับผม ก็อันนี้ได้เบาะเป็นแบบเดียวกันนะครับผมเป็นหนังตัดสลับแดงดำเหมือนกันนะครับเพิ่มความหรูหราความสปอร์ตนะครับแล้วก็ ตัว headroom ด้านบนครับผมด้วยความที่เขาเป็นคูเป้เนี่ยท้ายเขาจะลาดใช่ไหมครับแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยสูง 180 เห็นไหมครับผมยังนั่งได้อยู่หัวเนี่ยยังไม่ชนยังมีพื้นที่เหลืออยู่นะครับผมแล้วก็พื้นที่ตรงนี่ครับตรงส่วนขาเนี่ยก็เหลือเยอะด้วยนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นตัว สิ่งอำนวยความสะดวกภายในรถนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวเก็บที่เก็บของตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำทางด้านซ้ายนะครับผมหรือ ม่านบังแดดครับถ้าสมมติแดดร้อนมากเราดึงม่านอย่างนี้มาได้เลยนะครับ แอร์ก็จะเป็นแอร์ Thermatic แบบ สองโซนนะครับผมฉะนั้นเขาก็จะมีตัวปรับแอร์แยกตรงนี้ด้วยนะครับเราก็ปรับซ้ายขวาได้เลย แต่ว่าปรับอุณหภูมิไม่ได้นะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเรามีแก้วน้ำนะครับผมหรือมีกาแฟเนี่ยเราก็สามารถดึงตรงนี้ครับ นอกจากเป็นที่วางแขนแล้วนะครับผมเขาจะมี2 step นะครับ พอเราดึง step ที่2ออกมาเขาก็จะสามารถวางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับผมล็อกได้เลยนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็เก็บ อย่างนี้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับผมมีซันรูฟด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นคูเป้ฉะนั้นเขาจะมีซันรูฟแค่ฝั่งเดียวนะครับ ก็จะมีม่านนะครับ แล้วก็มีตัวกระจกซันรูฟแค่ฝั่งเดียวนะครับนี่ก็ถ้าสมมติว่าเราไปเที่ยวนะครับผม สถานที่ที่แบบว่าอากาศดีๆ เราอาจจะเปิดซันรูฟขึ้นมาก็ สัมผัสบรรยากาศภายนอกทำให้การขับขี่เนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้นครับ และด้านท้ายของรถนะครับผมก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวนะครับแบบ LED แบบ full ระบบเลยสวยงามอย่างนี้เลยนะครับพร้อมกับสัญลักษณ์ GLC 350e นะครับผมก็คือ Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับแล้วก็คันนี้เป็น 4MATIC ด้วยนะครับฉะนั้นเขาจะมีสัญลักษณ์ 4MATIC ตรงนี้ด้วยนะครับสิ่งสำคัญของตัวคูเป้นะครับของ Mercedes-Benz เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับก็คือตัวนี้นะครับฝาท้ายข้างหลังเนี่ยเขาจะฝังอยู่ในตัวสัญลักษณ์ของ Mercedes-Benz นะครับวิธีเปิดก็คือเรากดเปิดจากตรงนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าสมมติเรามีกุญแจอยู่กับตัวเราสามารถเตะเพื่อเปิดปิดได้นะครับผม ฝาท้ายไฟฟ้าก็สามารถตั้งค่าความสูงต่ำได้นะครับผมก็ทำง่ายๆก็คือกดตรงนี้ค้างไว้นะครับผม แล้วก็มาที่ด้านหลังนะครับ พื้นที่เก็บของก็เยอะเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้แบตเขาจะเป็นแบบแบตแบบฝังด้านหลังแล้วนะครับเขาจะไม่เป็นแบบขั้นบันไดแล้วฉะนั้นเนี่ยทำให้เราเหลือพื้นที่เก็บของได้เยอะนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเก็บของยาวๆใหญ่ๆนะครับเราสามารถพับเบาะ กดพับเบาะลงไปอย่างนี้ได้นะครับผมหรือเราไม่อยากให้คนเห็น สัมภาระเราด้านหลังเราสามารถดึงปิดอย่างนี้ได้เลยนะครับ อเนกประสงค์สุดๆและรถยนต์คันนี้นะครับผมเป็นรถทดลองขับปลดขายแล้วนะครับผมก็ได้รับการการันตีนะครับผมจากเบนซ์เค้งหงทองนะครับผมคันนี้นะครับผมไมล์เพียง 1,403 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมจากราคาเต็ม 4,340,000 บาทลดทันที 400,000 บาทครับเหลือ 3,940,000 บาทเท่านั้นนะครับผม warranty นะครับผมเริ่มเดินตั้งแต่วันที่ 25 เดือน 4 นะครับผมปี 2025 นะครับฉะนั้นก็จะเหลือยาวๆเลยครับถึงวันที่ 25 เดือน 4 ปี 2028 นั่นเองนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากเห็นคันจริงหรือสนใจทดลองขับรถยนต์คันนี้นะครับผมก็ ติดต่ออ้นได้ที่เบนซ์เค้งหงทองครับหรือโทร 096-742-554 แล้วพบกันครับ